พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ แน่นอนค่ะ หลายคนต้องบอกว่า อุ๊ย ถ้าเรามาเที่ยว เราจะไปพักที่ไหนดีนะคะ ถ้าท่านมาที่นี่นะคะ ชุมชนพระบาทห้วยต้มค่ะ ที่นี่มีทั้งที่กินที่เที่ยวนะคะ และที่พักนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของโฮมสเตย์ของชุมชนพระบาทห้วยต้มค่ะ โฮมสเตย์นะคะ และบ้านที่เรากำลังจะพามา ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านของเขานะคะ เจ้าของบ้านอยู่ข้างใน เราจะพามาดูโฮมสเตย์ที่นี่นะคะ พักโฮมสเตย์ได้ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงบนบ้านนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็คือเป็นในส่วนของโฮมสเตย์สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งหลังเลยนะคะ ทั้งหลังเนี่ยจะเป็นของนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะ บอกว่าจะมาพักที่ไหนนะคะ อย่างที่เราบอกโฮมสเตย์ที่ชุมชนพระบาทห้วยต้มนะคะ แต่เจ้าของบ้านเขาก็จะเป็นคนดูแลทั้งในเรื่องของอำนวยความสะดวก อาหารการกินต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะบอกว่า อุ๊ย ถ้าอย่างนี้ ถ้าเป็นส่วนตัวก็อยากอยู่ แต่บางท่านอาจจะได้สัมผัสวิถีชีวิตของชุมชน อยากจะอยู่กับเจ้าของบ้านก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะ สามสาวที่เราอยู่ด้วยนะคะเนาะ หลายท่านคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ เพราะเราเจอเขานะคะ ในส่วนของอาหารมาแล้วนะคะ เพราะเขาก็จะทั้งในเรื่องของอาหารเชฟชุมชนใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้โฮมสเตย์เขาก็ยังคงเป็นเจ้าของโฮมสเตย์ของชุมชนพระบาทห้วยต้มด้วยค่ะ ทราบมาว่าที่นี่จะมีกลุ่ม เดี๋ยวเรามาคุยกับเขานะคะ ในเรื่องของโฮมสเตย์ชุมชนพระบาทห้วยต้มที่นี่นะคะ พี่อัปสรนะคะ แล้วก็มีพี่จ๋า แล้วก็น้องบีทูนะคะ แล้วเราเดินทางมาด้วยกันเนี่ย โอ้โห ทุกทริปเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องคุยกับเจ้าของบ้านนะคะเนาะ ว่าในส่วนของโฮมสเตย์ที่นี่นะคะ แล้วก็โฮมสเตย์ของชุมชนพระบาทห้วยต้มค่ะ มีทั้งหมดกี่หลังคะ
หลังนี้จะเป็นโฮมสเตย์บ้านลุงหนานนะคะ ก็เจ้าของบ้านก็เป็นพ่อตานะคะ เราก็จะรับดูแลแขกให้เขาอะค่ะ
ค่ะ
เจ้า โฮมสเตย์ห้วยต้มก็มีทั้งหมดเก้าหลังค่ะ
เก้าหลัง
ค่ะ
ค่ะ มีของตอนนี้ก็คือจะเป็นของในส่วนของพ่อหนานใช่ไหมคะ ซึ่งพี่จ๋าเนี่ยเขาเป็นลูกสะใภ้นะคะ ลูกสะใภ้ที่แสนดีเนาะ ก็จะมาดูแลให้นะคะเนาะ แล้วก็ในส่วนของโฮมสเตย์ของพี่อัปสรด้วยใช่ไหมคะเนาะ วันนี้เรามาเยี่ยมในส่วนของโฮมสเตย์พี่จ๋านะคะ หลังเนี้ยค่ะ ให้นักท่องเที่ยวทั้งหลังเลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย มันจะมีมุมไหน มีอะไรยังไงบ้างที่ถ้านักท่องเที่ยวมาพักบ้านเราแล้วเขาจะได้รับบริการอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จะมีที่นอนที่พักให้เนาะ ที่พักให้ แล้วก็อาจจะมีดูแลเรื่องอาหารการกินให้นะคะ หลังนี้ก็คือยกให้นักท่องเที่ยวทั้งหลังเลยค่ะ
เป็นสองชั้น
ใช่ค่ะ บ้านสองชั้นค่ะ แล้วก็ห้องน้ำก็สองห้อง แล้วก็ห้องอาบน้ำหนึ่งห้องค่ะ ค่ะ
มีกี่ห้องนอนคะ
ทั้งหมดมีสองห้องนอนนะคะ ที่ปิดนะคะ แล้วก็จะมีแบบห้องรับแขกก็สามารถนอนได้อะค่ะ เป็นโถอย่างเงี้ย
เป็นห้องโถงใช่ไหมคะก็นอนได้รับลมได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้างล่างเป็นห้องอะไรคะ ชั้นล่าง
ก็เป็นห้องโล่งๆอะค่ะ
ห้องนั่งเล่น
ใช่ค่ะ
เอาไว้ปาร์ตี้ไว้คุยกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีที่นอนเสริมให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาแบบมาด้วยกันเยอะๆอะค่ะ ก็เสริมได้นะคะ
อ๋อ ถ้าใครที่อยากจะนอนรวมกันเป็นกลุ่มไม่อยากจะแยกกันนอนใช่ไหมคะก็สามารถนอนรวมกันได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นห้องโถงนะคะ ค่อนข้างกว้าง อาหารก็จะเป็นมังสวิรัติ
ใช่ค่ะ นะคะ มังสวิรัติค่ะ
แล้วค่าใช้จ่ายถ้าเรามาพักอะค่ะ คิดยังไงคะ
ก็ถ้ารวมกิจกรรมแล้วก็รวมกับข้าวด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็จะคนละ 400
คนละ 400
ใช่ค่ะ แต่ถ้าไม่รับอาหารนะคะ แล้วก็ไม่รับกิจกรรม ก็นอนอย่างเดียวก็คืนละ 250 บาทต่อคืนต่อคนค่ะ
ในส่วนของบ้านพี่อัปสรนี่เหมือนกันไหมคะ ถ้านักท่องเที่ยวจะมา
ไม่เหมือนกันค่ะ คือบ้านของพี่นี่คือจะอยู่รวมกับเจ้าของบ้านเลยนะคะ ทำกิจกรรมด้วยกัน คือทำอาหาร ตอนเย็นก็คือจะทำกับข้าวอะไรด้วยกันนะคะ
อ๋อ
เหมือนกับว่าเขาได้เห็นวิถีชีวิตของเรา
ค่ะ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลย
ค่ะ
ก็คืออันนั้นก็คืออย่างของพี่อัปสรจะกินอยู่ได้สัมผัสกิจกรรมอะไรด้วยกันหมดเลยนอนบ้านหลังเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นของพี่จ๋าก็คือจะแยกนอน แต่ว่าบ้านเจ้าของบ้านจะอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ เดินไปประมาณนะ 19 29 ก็ถึงแล้วนะคะ อยู่ใกล้ๆ อยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะ นักท่องเที่ยวท่านไหนที่สนใจในส่วนของพี่อัปสร คือถ้าราคาที่พักโฮมสเตย์เรานี่เป็นมาตรฐานเดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหมือนกันนะคะ แล้วราคาไม่แพงด้วย เก้าหลัง นักท่องเที่ยวหลังหนึ่งรับได้กี่คน อย่างของพี่จ๋าได้กี่คนคะ
ก็แน่นสุดก็ 10 คน
10 คนนะคะเนาะ แต่ว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวมาหลายกลุ่ม อย่างบางกลุ่มเนี่ยเขามากันสองคนสามคน แต่เราอาจจะต้องไปเจอนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นที่มานอนหลังเดียวกัน
ใช่
เนาะ แต่อันเนี้ยทางเจ้าของบ้านเขาก็จะแจ้งให้นักท่องเที่ยวทราบด้วยว่า ตอนนี้มีกลุ่มอื่นอยู่นะ สะดวกที่จะพักด้วยกันไหม
ใช่
เนาะ เขาก็จะมาแจ้งเราก่อนเพื่อจะถามความต้องการความประสงค์ของเรา แต่ถ้าบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรนอนด้วยกันได้ แต่มันจะคือคนละห้อง
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเกิดบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรยังไม่สะดวก เราก็ยังมีที่พักที่อื่นอยู่นะคะเนาะ อย่างเช่นของพี่อัปสร แต่จะได้ทำกับข้าวได้เห็นเขาทำเหมือนเป็นบ้านเรา เลือกได้นะคะ สะดวกแบบไหนอยากจะพักแบบไหนก็เลือกได้ ราคาก็เป็นกันเองไม่แพงนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ ในส่วนของท่องเที่ยวชุมชนพระบาทห้วยต้ม แล้วก็โฮมสเตย์โดยมีประธานกลุ่มก็คือ
พี่สุริพรค่ะ
พี่สุริพรนะคะ ช่วงนี้ช่วงของหน้าฝน ช่วงของการทำการเกษตรนะคะเนาะ เราก็เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสหรือนักท่องเที่ยวมาสามารถติดต่อได้ หรือว่าเรามีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ สำหรับในส่วนของโฮมสเตย์ ติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์
เบอร์โทรนะคะ 098 นะคะ 793 5714 ค่ะ
098793
5714
5714 นะคะ ของพี่จ๋า หรือว่าจะสอบถามในส่วนของบ้านหลังอื่นด้วยก็ได้ เพราะว่าเขาจะประสานกันอยู่แล้วในชุมชนพระบาทห้วยต้มนะคะ เป็นกันเองเนาะ แล้วก็มาสัมผัสวิถีชีวิตนะคะ ของคนพระบาทห้วยต้มว่าเขาเป็นยังไง อยู่ยังไง กินยังไงนะคะ ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายมากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีความเป็นกันเองนะคะ เรามาอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเป็นบ้านของเรานะคะ อยู่แล้วมีความสบายใจค่ะ บ้านของพี่จ๋าอยู่ใกล้วัด ข้างวัดพระบาทห้วยต้มนี่เองนะคะ ถ้าท่านมาก็ไปไหว้สักการะครูบาวงศ์ใช่ไหมคะเนาะ แล้วก็ในส่วนของการทำบุญ มีตลาด ตลาดผักใช่ไหมคะ ตลาดผัก ทุกวันพระ จะมีทุกวันพระ แต่ว่าตักบาตรตอนเช้าเนี่ยจะมีทุกวัน
ค่ะ ก็อยากจะเชิญทุกท่านนะคะ มาเที่ยวชุมชนบ้านพระบาทห้วยต้มนะคะ มาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวปกาเกอะญอที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนมากันเยอะๆ นะคะ
อันทางโฮมสเตย์แล้วก็ท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านพระบาทห้วยต้มนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มาแวะมาชิมมาชมนะคะ ค่ะ
สำหรับน้องนะคะ อยากฝากถึงคนรุ่นใหม่วัยรุ่นนะคะ ตอนนี้การท่องเที่ยวแบบธรรมชาติอะค่ะ กำลังมาใช่ไหมคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองมาสัมผัสชีวิตที่คลุกคลีกับธรรมชาติแบบเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์นะคะ รับรองว่าถ้าใครได้มานะคะ จะติดใจค่ะ
สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ เป็นภาษาปกาเกอะญอกันในวันนี้ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมนะคะ ในจุดต่างๆ นะคะ โอมือโชปา